เป็นคนหนังศีรษะแห้งค่ะ แล้วก็ผมขาดร่วงบ่อยเยอะมากค่ะ มันก็รู้สึกหงุดหงิดแล้วก็ไม่มั่นใจเนอะกลัวว่าเส้นผมเราจะหมดหัว สวัสดีค่ะ ชื่อปุ๊กนะคะ เป็นลูกค้าของ Bee Choo ค่ะ ติดตามในเพจ แล้วก็เข้ามาดูว่ามีรักษารากเส้นผมยังไงบ้าง ทำให้หนังศีรษะของเราดีขึ้นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยได้เข้ามาดูในเพจ แล้วก็ได้มาทำที่ Bee Choo ที่นี่ค่ะ ครั้งแรกที่ทำเนี่ยมันรู้สึกว่าเย็นๆสบายหนังศีรษะดีนะคะ แล้วก็ผ่อนคลาย รู้สึกว่าเหมือนเราได้ดีท็อกเส้นผมของเราด้วยหนังศีรษะของเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกสบายมาก คือจริงๆแล้วของปุ๊กอะมันมีปัญหาก็คือมีหงอกด้วยบ้าง ทำแล้วอะผมก็ไม่ค่อยหงอกแล้วอะไรเงี้ยค่ะ มีผมขึ้นเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันดีขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าผมเงาผมนุ่ม อันนี้เห็นผลได้ชัดเลย พนักงานที่นี่น่ารักมากเลยค่ะ น่ารักมากๆ บริการดีค่ะ เป็นกันเองมากๆ แล้วก็แต้มน้ำยาพวกสมุนไพรอะค่ะ ให้เยอะมากๆ คุ้มจริงๆค่ะ อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ถ้าใครมีปัญหาเส้นผมนะคะ หรือหนังศีรษะแห้ง หรือผมร่วงผมหงอกนะคะ ก็อยากให้มาลองใช้บริการที่ Bee Choo นะคะ เพราะที่นี่สมุนไพรดีมากๆเลยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ได้มาลองใช้บริการที่ Bee Choo กันนะคะ